ดูแอดมินหน่อย
ครับผมพี่ดวงว่ามา
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของด้านของคุณพัชรีแซ่ลิ้มหรือว่าซ้อแนนนะก็ผู้ดูแลในคณะเพชรน้องใหม่ครับผมนะก็ขอให้นะคุณพัชรีหรือว่าซ้อแนนนะจงมีความสุขความเจริญขึ้นอยู่ในความสุขความเจริญการของเราเป็นตลอดไปครับผมนะวันนี้ขอมีความสุขความเจริญครับขอบคุณเราทำงานครับเดิมครับผมนะฝากด้วยครับผม
นี่ประมาณเนี่ย
Happy birthday to you. ขอบคุณนะครับผมของท่านคุณพัชรีแซ่ลิ้มหรือว่าซ้อแนนครับผมนะผู้ดูแลคณะครับผมนะเพชรน้องใหม่นะครับผม
โอ้ยเดี๋ยวนี้เค้กมันเป็นถังแตกแล้วนะครับผม เค้กอันนี้ผมให้พี่กินเลย ขอถังแตกจากมัน
โอ้ยหิวเลย
พรุ่งนี้เป็นตัวนั้นเป็นเบาหวานแน่เลย
มันขนมหวานนะ นะครับผมอ่ะรอบนี้รอบโชว์ครับผมนะสองรอบสองผลงานเพลงครับของน้องๆอารำทั้ง6คณะครับผมนะสามารถมอบรางวัลได้นะครับผมนะแล้วก็บันทึกวิดีโอเพื่อโปรโมทนะครับผมนะให้กับน้องๆแล้วก็พวกเราด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับรอบโชว์รอบนี้รอบแรกครับผมนะฮับเป่ายิสระเทิดครับ
ใครจะมอบรางวัลให้ครับผมนะ
นักร้องร้องเพราะสวยครับเถอะครับ รอบนี้เป็นรอบโชว์นะคะพี่คนไหนเอ็นดูน้องคนไหนมาลายน้ำใจให้น้องๆได้นะคะ
เพชรน้องใหม่
น้องใหม่ครับทีมงานของจันทราครับให้ของนักเพชรพินทองครับ